สวัสดีครับนักศึกษา วันนี้เราจะเข้าสู่ lab ที่ ห้า นะครับ lab ที่ ห้า นี่ก็คือจะพูดถึงเรื่องกล่องข้อความนะครับ การเรียกใช้กล่องข้อความนะครับ ที่ชื่อว่า JOptionPane นะครับ ตัว J นะฮะ ตัว J ก็จะเป็นตัวใหญ่นะฮะ ตัว O เป็นตัวใหญ่นะฮะ dot ผมจะเรียกใช้ show message นะฮะ ก็พิมพ์คำว่า show แล้วมันจะมีตัวตัวช่วยเรานะครับ เราไม่ต้องพิมพ์หมดก็ได้ ตัวคอมมาแรกก็จะเป็น null ค่าว่างนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นข้อความที่อยู่ข้างใน ครูก็ใช้คำว่าทดสอบกล่องข้อความนะฮะพอเราเรียกใช้ฮะ มัน import ตัว java x swing JOptionPane นะฮะ มาให้เรา ลองคลิกขวารันไฟล์ดูนะครับ เห็นไหมฮะ มันจะมีเป็นตัว message แจ้งเราของข้อความ อันนี้ใช้ประโยชน์ได้เยอะนะครับ คราวนี้เครื่องหมายนะฮะ เครื่องหมายตัวข้างหน้าเนี่ย มันจะมี มันสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับ เช่น ถ้าเราจะเปลี่ยนข้อความที่เป็น message เนี่ยนะ ใช้ชื่อว่าชื่อกล่อง แล้วก็เปลี่ยนตัวไอคอนตัวนี้นะฮะ เราก็อาจจะเขียนโค้ดตอนแรกก็คือคอมมานะฮะ คอมมาแล้วก็นะฮะตัวฟันหนูนะฮะ หรือ double quote ครูใช้ชื่อตรงหัวจะใช้คำว่ากล่องนะครับ แล้วครูก็คอมมาแล้วก็ใช้คำว่า J JOptionPane dot พอเรา dot ปุ๊บมันจะมีให้เลือกนะฮะครูเลือก error message อ่า ตัวแรกนะ error message มันจะเป็นโชว์โชว์แบบนี้นะฮะดูนะฮะครูรันไฟล์ เห็นไหมฮะ จะเป็นตัว x เป็นกล่องว่าอันนี้คือ error ข้างบนชื่อนะฮะ ชื่อก็คือเป็นกล่องนั่นเอง นะฮะถ้าเป็นตัวนี้นะฮะก็จะคือบรรทัดนี้นะฮะ ตัวกล่องก็คือชื่อ นะส่วน error message ก็จะเป็นตัวไอคอนตัวนี้ นะฮะ เราปลดเราคลิกโอเคปุ๊บมันก็จะออกจากตัว มันทันทีนะฮะ โอเคโอเคปุ๊บนะฮะ นอกจากเชอตัวไอคอนก็จะมีหลายแบบนะฮะนอกจาก error ลองดูนะครับมีอะไรบ้าง นะฮะก็จะมีตัว information message ลองดูนะฮะ information message information message ก็จะเป็นตัวเครื่องหมายตกใจเห็นไหมฮะ ตัวอื่นอีกนะฮะตัวอื่นอีก ตัวอื่นอีกก็จะมี ตัวที่เราก็เลือกใช้ได้ตามที่เราต้องการนะฮะโดยรอมีเครื่องหมายตกใจ นะครับ ครับคราวนี้เราจะลองเอามาใช้งานดูนะครับ ครูจะลอง เอา dialog นะฮะ dialog มันจะมีมีหลายแบบนะฮะมี show message แล้วก็มีที่ชื่อว่า input dialog นะฮะ ครูจะเอามามาแปลงหน่วย นะฮะโปรแกรมแปลงหน่วยดูนะครับ เริ่มต้นครูก็ input far นะฮะ ครูจะแปลงหน่วยฟาเรนไฮต์นะฮะ double เป็น เซลเซียส double เป็นฟาเรนไฮต์ นะครับ input far เท่ากับ J option pane dot show input dialog นะฮะ เราเลือกไป มีมีนะ input dialog นะฮะ input คือให้มันสามารถที่จะใส่ข้อความมาได้นะครับ กรุณา กรอกค่า ฟาเรนไฮต์ องศาฟาเรนไฮต์ใช่ไหมครับ โดยพุทตัวมันจะเป็นตัว string นะฮะพอเราเป็น string แล้วมันไม่สามารถที่จะบวกลบคูณหารได้ มันจะมีคำสั่งนะฮะคำสั่งที่เราแปลงจาก string เป็น double นะฮะเพราะฉะนั้นครูก็ Fahrenheit เท่ากับ นะฮะคำสั่ง double dot parse double แล้วก็ input file นะฮะ อันนี้คือแปลงนะฮะ พอเรากรอกใส่ dialog ที่มันมันเป็นตัวมันเป็น string นะฮะก็เลยต้องมาแปลงเป็น Fahrenheit ทีนึง แล้วถึงจะเข้าสู่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นก็บอกเซลเซียส เซลเซียสเท่ากับ ฟาเรนไฮต์ ลบสามสิบสองจุด ศูนย์ คูณ วงเล็บ ห้าจุดศูนย์ หาร เก้าจุดศูนย์ semicolon นะฮะ หลังจากนั้นเราก็โชว์ message ได้ครับ ก็คือต้องใช้ตัวเดิมนะฮะ JOptionPane ตัว P ตัวใหญ่นะฮะ dot show message dialog นะฮะ เป็น null ตัวนี้ก็จะบอกว่า ค่า แปลงเป็น องศา เซลเซียส เท่ากับ ตัวนี้ก็ยังใช้เครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็ตัวแปร นะครับ บรรทัดต่อมาก็เป็นคำสั่ง system exit นะฮะ ศูนย์เป็นคำสั่งปิดนะฮะ ปิดตัวปุ่มนั่นเอง นะฮะลองลองดูนะฮะรันดูนะครับ ฮะมันขึ้น dialog input dialog ตัวนี้นะครูกรอกไปแปดสิบห้า แปดสิบห้านี่คือมันเป็น string นะฮะ มันจะเข้ามันก็จะไปแปลง เป็น double ในโค้ดบรรทัด นี้นะฮะ บรรทัดที่สิบสอง นะฮะแล้วก็ไปเข้าสู่ แล้วโชว์ message dialog ก็มาแสดงค่า องศา เซลเซียสนะครับ ครับผมก็เดี๋ยวจะมี แบบฝึกหัดให้นักศึกษาลอง ฝึกเขียนนะครับ สวัสดีครับ